สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับมื้อนี้สาวสีได้หยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
นึ่งปลาตำแจ่ว พริกดิบ
ดิ โอ้ ตัวผู้ตัวแม่นี่
กระเทย
โอ้โหปากกระเทย โอ้ คักเถอะวะ โอ้แก้วมันจะเสียบเลยวะ
มีแค่
ฮะ แต่ขนาดขัวพริกดินี่จิ
อืม
โอ้ เสร็จเรียบร้อยครับเป็นสูตรแจ่วสาวสีครับโอ้ เอาขั้นตอนต่อไปบัด อืม ยั่วดิ โอ้ยสิตำโคกใหญ่แท้
บ่เปลี่ยน
โอ้เปลี่ยนโอ้วันนี้ยั่วใส่โคกใหญ่ๆนี่คือสิคักแท้ อันดับแรกเอาพริกลงก่อนนะครับผม ตำแจ่วกินกับ ปลานิลลุยสวนเห็นนะ อันนี้ปลานิลลุยสวนสวนเห็ดสวน <laughs> ลุยหลายสวนอยู่ปลานิลตัวนี้ อืม ตำแจ่วโป๊กโป๊กเป๊กเป๊ก ทึ่งตำทึ่งยาลงพริกเด่นเขาตา อืม
ตำหยาบๆบ่ตำละเอียด
อืม
มันสิได้คุยแบบมีตอน
อืมแจงจ้างปังบัด โอ้ เอาหยาบๆจักหน่อยเพื่อสาวสีละ มันก็ดีคุยตัว ตาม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 บัดนี้ สาวสีมองหน้ามาแล้ว ว้าว เข้มวะตำแก้วเบื้องหน้าตาเราเข้ม
แม่ย่ามักกินเค็มบ่จ้ะ
<laughs> เอ๊ะ
ย่ามักกินเค็ม
โอ้สูตรย่านี่ ย่าชื่อว่าหยัง คือสิตำเข้มแท้
อืม เอ้ยซื้อบ่ได้แล้วเราสิว่าให้
ขั้นตอนต่อไป หอมหัวแดง ตำปูปูเปเป ที่เด็ด ที่เด็ดนี่ที่เด็ด ยี่ ที่เด็ด สีกที่สาวสีหมากสีกจวดจวดดินี่ อืม สีก็สันสีก็แดง โอ้ขั้นตอนต่อไปใส่หมากเคี้ยเคี้ย นี่เคี้ยกับตำ บางเคี้ยๆนี่ให้รสสมนะพี่น้องรสสมรสเปรี้ยวนิดนึง ว้า
ที่เด็ดที่เด็ด
เอาตัวผูเด้อตัวผูเด้อมันยังแซ่บ โอ้กินตามหลังหืนๆเลยว่ะพี่น้อง ผงแซ่บ โอ้โตโตโตนี่น้ำแซ่บ
ใส่ได้แซ่บได้
อืม เอาเงาหมักนัวๆตัว
ยาน้ำปลานิดนึง
อืม ปลาแดกน้ำใส่จักหน่อยมันค่อยแซ่บ ครับโอ้ไป ผักที่เฮาหั่นแล้วก็เตรียมไว้มาใส่โอ้โห เนาะบาดนี้ เหยาะลงไปเอาสี โอ้
เห็นมันนี่สิเห็นมันนี่ตอนใหญ่ๆนี่
โน่นี่ไปเข่งแกะแล้วบ่แม่น
ฟังเสียงหัวโคโลด
โอ้พร้อมสูบพร้อมสูบ
อืม
โอ้บาดนี้วัดกันตอนกินแล้วสาวสี โอ้หิวเนาะ
หอม
อืม
มันก็มาปิ้งไก่
นี่ปลานิ่น มาได้อครับอันกินข้าวครับเพิ่น
พูด ไก่
ยายบ่ยาย
แซ่บ
อืม เออเถอะ
แซ่บแซ่บจำเจียวแล้วลวกผัก ผัดมันเอาฝ่าย
นี่บ่าวยากกับสาวสีขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับบ๊ายบาย
เอามันได้เข้ามันสิได้เข้าแน่แม่สีหาสี